สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่15เนาะครับเนาะเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565ครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะนี่นะครับแม่ลูก มีอยู่สองคมนะครับมื้อนี้ แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะคมนี่ เปิดราคาเลยนะครับเด้อบ่เยินเยอะเนาะครับเนาะ บ่ยืดเยื้อคอยฟัง เบิ่งว่า เมื่อเป็นไปมาจังไดแน่เนาะครับเนาะ แม่ลูกคมนี่เปิดไป 32,000นะครับเด้อ 32,000เนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่ครับผม นี่นะครับแม่เพิ่น ลูกเพิ่นสิเป็นกัดเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นสิ เล่ผสมนะครับนี่ ครับตัวแม่เพิ่น ความสูงสิอยู่ได้130นะครับผม130บวกเนาะครับเนาะแม่เพิ่นสิเป็นสายกัดครับผมสายเนื้อนะครับเด้อผมแรกเนาะครับเนาะ นี่นะครับลูกสาวเพิ่น เบิ้งใกล้ๆเบิ้งจ่อๆครับ นี่นะครับลูกสาวเพิ่น ไปหาแม่ด้วยนี่ล่ะมาหำหน่อยเนี่ยไปหาแม่ไหม คมหนึ่งตัวผู้คมหนึ่งตัวแม่นะครับเด้อ ลูกตัวแม่เนี่ยคมนี่เนาะครับเนาะนี่แหละครับ 32,000ครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ แฟนเพจแฟนครับ อยากได้งัวแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ ลูกเพิ่นได้เดือนก็กลัวครับเนี่ย นะครับตัวแม่เพิ่นผอมนะครับเนาะ ซึ่งงัวผอมไปเลี้ยง เบิดเท่านั้นครับทางได้กำไร แถมได้ลูกสาวอีกต่างหากนะครับเนาะ 32,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ ผมนี่เนาะครับเนาะ สายเนื้อก็คือสิบได้บรรยายอย่างมากมายเนาะครับเนาะ นี่ครับตัวลูกเพิ่น กัด แฟนเพจแฟนครับ FC ที่นิยม เลี้ยงงัวกัดอยู่เนาะครับเนาะได้กันครับนี่ คมนี่ครับผม เล่กัดกัดเล่เลยครับเอาบอกคำหน่อย เห็นผู้สาวว่าได้ เอาไปเบิ้งตัวแม่คนเลยครับเบิ้งอีกคมหนึ่งเนาะครับเนาะ เบิ้งคมลูกผูกันครับผมแม่คนเขาลุ้นธรรมชาตินะครับนะ แม่คนเขาลุ้นนะครับเนาะเอา เนี่ยครับตัวลูกคน2 เดือนกว่า เดือนกว่าครับ2 เดือนกว่านะครับเนาะเนี่ยครับตัวลูกคน คมนี่ก็เปิดไปบ่หลายนะครับเด้อไปเบิ้งแม่เพิ่นน้ำกัน คมนี่ก็เปิดไว้45,000นะครับนะ45,000เนาะครับเนาะ แม่เพิ่นก็พร้อมคือกันแต่ว่าเป็นงัวเขาหลุนเนาะครับเนาะ FC ฮั้วเฉ่าเย่าแฟนครับฮั้วเฉ่าเย่า ที่นิยมชมชอบอยู่หัวเขาหลุนก็ได้การครับนี่มานี่มา โชว์ตัวให้เพิ่นเบิ่งแหน่มา มา ลบโฮมดีใส่ได้นี่ ไป ไป โอ้โหขุดเขามาครับนั่น นะครับระดับความสูงอยู่เพิ่นที่ก็สิอยู่140บวกเนาะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่น แม่เพิ่นพร้อมครับผม นี่แหละครับ 45,000 ซื้อมาพร้อมไปเลี้ยง เอาเขาคอกไปเลี้ยงเนาะครับเนาะได้การครับนี่เรื่องคอเรื่องท้องเพิ่นหลายนะครับเด้อ ว่าแม่นี่นะครับเนาะที่สำคัญก็คือราคาถูกนะครับผม ถูกแสนถูกครับผม แม่ลูกลูกผู้ 45,000ครับผม ถูกกว่านี้ก็หายากเนาะครับเนาะ หายากทั้งหายากพร้อมทั้งหาว่าได้พร้อมหรอกครับผมคันถูกกว่านี้ นั่นแหละครับตัวแม่เพิ่น ในภาคอีสานบ้านเฮานี่ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ สองคมนี่นะครับเนาะคลิปฮั้วเฉ่าเย่าทุกคลิปเด้อครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับสองคมนี่ก็ได้ ทุกคลิปนะครับผม แฟนเพจแฟนคลับที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะ ออกทุกคลิปส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ในด้านขาถกขาถอนก็รับประกันครับผมหางมกหางดอกนะครับเนาะ รับประกันให้ครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC ขึ้นมาจากได้ก็ โทรมาคุยกันเบิ่งครับผม ไปเบิ่งแม่ลูกลูกแม่อีกเทื่อนึงครับผม เมื่อหน่อยเพิ่นมาอยู่น้ำกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ราคาบ่ครับ 32,000ครับนี่ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน แม่ลูกลูกแม่ นั่นนะครับตัวลูกคน สายเนื้อเนาะครับเนาะกัดครับนี่ถือมันถือครับ นั่นนะครับนี่ครับ คม45,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนี่นะครับตัวลูกคน ลูกคนผูเนาะครับเนาะ นั่นนะครับเบิ่งเอา ถึกเป็นถึกแล้วครับผม ทั้งสองคมนี่นะครับเนาะ นะครับไปหาแม่เพิ่นละบัด เหมาไป ทั้งสองคมลดพิเศษนะครับเด้อ แถมส่งฟรีก็คือเก่าแล้วครับผม ทั้งส่งฟรีพร้อมทั้งถึกอีกต่างหากเนาะครับเนาะ เนี่ยครับสองคมนี่แหละเอาเบิ้ง จะจ่ายอีกเทื่อนึงครับผม เอา มันพยายามวนหากินครับผม ทั้งสองสาวทั้งสองหนุ่มนี่ นี่นะครับเบิ้งจะจ่ายอีกเทื่อนึงครับผม แม่ลูกลูกผู้ 45,000 ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน นี่แหละครับ นี่ครับแม่เพิ่น ตัวลูกเพิ่นวันครับนี่นะครับ 45,000 ลูกผูเนาะครับเนาะ ขึ้นมาเก็บได้กระด้วนครับผม โทษก่อนได้ก่อนโทษด่วนได้ด่วนคือเก่าครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ